จุ่มเจียนเบิดผู้เนาะ น้องพัน น้องพร น้องกวาง น้องพัน โอ้ย หลายน้องอีหลีนี่ พี่น้องเอ้ย ใช้ผูกแขนเจ้าสาวหรือว่าน่ะ เอ้า <laughs> ยังเหยียบบ่ทันได้ พากันใส่สิ้นปานนางเอกแท้นี่
สบายดีเด้อลุง
โดย โดย โอ้ มื้อนี้ปิดฮ้านเนาะ
โดย
แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
โดย แต่ง ไปแต่งแต่เช้าพุ้น
แต่งหน้าเจ้าของหรือว่าแต่งหน้าไผ
แต่งหน้าเจ้าสาว
แต่เช้าพุ้น
โดย แต่ซอยเขาแน่
ซอยเขาแน่ ตอนนี้เนี่ยสิไปไสนี่
ก็ไปยอซอย ก็จะยอซอยพาเขา
อ๋อ ไปยอพาข้าวพาปลาซอยเจ้าสาว
โดย
มื้อนี้จะมาปิดฮ้านเลยมื้อนี้เนาะ เปิดช่วงแลงเนาะ ฮะ
ไปเด้อ ลุงไปบ่
ไปพุ้นบ่ โดย เขาสิบ่ฮ้ายเฮาบ่ล่ะ
ก็บ่ฮ้ายแล้วเนาะ ไปสบายแล้ว
ถ่ายคลิปซื่อเด้ ถ่าย คือเพิ่นเปิดเพลงสิได้บ่นี่
บ่ฮู้นะ เปิดแล้ว ก็จะเปิด ก็จะสิผูกแขนเด้
ยังบ่ได้ผูกบ่น่ะ ยังบ่ได้ผูกแขนบ่ซะ
ยัง เจ้าหาก็มาบอกให้ผูกแขน
เออ
ไปปะลูกนี่ใช่ไหม
เอาเข้าไปนำกันเด้อ เห็นบ่นี่ เอาไปพี่น้องกันเนาะ ไปเบิ่ง
พาไปนำกันก็ได้ ไปเลยคนสาว
ไปเบิ่งชมบรรยากาศก่อน ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน สิเป็นทางในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิม ลุงหนวดก็สิพาไปเที่ยวงานแต่งชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเนาะ เพราะว่าลุงหนวดก็บ่ได้เห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่น ว่าฮีตพิธีเพิ่นเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย คือกันบ่ โอ้ ทางนี้กะมา เอ้ย เทิมน้อยเทิมใหญ่เหรอ สแตงไว้น่ะ จำสแตงบ่ได้ สบายดีเด้อ เด้อ สบายดีสามสาวเปล่า โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอ้า ลุงหนวดก็สิไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง เสียงเพลงว่องๆ แท้นี่ <laughs> สาวบันเทิงมันจะผู้งามเนาะผู้พี่น้องเอ้ย สาว โอ้ บ่ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ว่าคือกันบ่กับอยู่บ้านเฮา หิ้วเอาข้าวไปส่ง ย้ายข้าวติบัดนี้ แล้วจะออกเมือป้าแล้วซะ <laughs> น้องเอ้ย บรรยากาศกำลังยอข้าวยอน้ำในงาน
ลูกนี่เป็นบ่ปั่นน้ำปั่น
ยังลูกค้ามาถามน้ำปั่นบ่อยนะ
แม่น
เอ้า คือมาปั่น มีน้ำก้อนบ่จ้ะ
มี ยังอยู่ ยังอยู่ ต้องมาเป็นปั่น
กลับพูดแล้ว
มาแล้ว
ให้มาเลยบ่
แม่น ก็มานำเขา
เฮ้ย เป็นน้ำเรา
ได้แถว
เรา
Pian cepat lu pada lu.
เรายังมากินน้ำปั่น
ลูกค้ามาแต่บ้านได้นะ
มาในนี่แหละลูก
บ้านเทิมใหญ่นี่บ่
แม่น
แถวก็บ่เป็นเนาะ
ที่หน้าบ่เด้ ที่หน้าบ่น้ำปั่นน่ะ
ไปนะบ้านเด้
บอกกันเด้อ
สี่คน สี่จอก คือ <laughs> น้ำปั่น ลูกค้าสาวน้ำปั่น แม่ค้าไปงานดอง น้องเอ้ย ขนมได้บ่ เอาบ่จะขนม เอาเลยบ่ เอานะ อันว่าบุญปอนให้ พาพี่น้องตัดภาพมาบัดนี้พี่น้อง ทางบ้านน้องบุญทวีพี่น้องเนาะ โอ้ เฮ็ดฮั้วแล้วเนาะ บ้านนี้พี่น้องเอ้ย ว้า อันนี้แล้วเรียบร้อยเนาะ โอ้ เฮ้ย คือเงียบสมอยแท้เนาะ บ้านนี้พี่น้องเอ้ย สมอยมีแท้นี่ มีสร้างมีหยังอยู่บ่นี่ หยุดปีใหม่เบิดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย พอช่วงนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้ หม่องหลายแจหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็ได้ พากันหยุดฉลองกินกันหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งพี่น้องทางไทยฝั่งไทยเฮาก็คือสิกลับบ้านกลับช่อง แบบว่า กลับต่างจังหวัดหลายพี่น้องเนาะก็เดิน ทางก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเราเนาะฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ไปใส่เบิดเนาะพี่น้องเอ้ย เงียบนี่เสียงอยู่ไสบาด โอ้ โอ้ ตากะโลพี่น้องเอ้ย หรือว่ากระเบื้อง ใช่ โอ้ทางพอสร้างพุ่นเนาะ เดี๋ยวน้ำ โอ้โบกมือบ๊ายบายใช่กัน
เพราะว่า มีคนแบบ
ป้าโต
สบายดีเด้อลุงหนวด
โดยสบายดีทั้งนี้ป้าโตพากัน คุบเผาหมอนมานอนนอกพี่
ลุงหนวดมากเลยพี่น้อง
โดยสบายดีอ่ะโดย
พาก็มาบ่
แม่น หาจิมา
ไปทางใดนี่
ฮะ
ไปทางไหน
นึกว่าเดี๋ยวจะไปทางไหนแล้วบุญทางไปเมื่อบ้านหมดแล้ว
กลับบ้าน
แม่น <laughs> ช่วงนี้มันปีใหม่
โดย
เพิ่นกินกัน ซุ่มแซวกันก็เลยไปทางใดก็มีแต่เสียงตู้เสียงลำเสียงเพลง
กลับบ้านเขาก่อนได้ซะเนาะ
<laughs> แม่น ทางนี้ปูกระเบื้องเนาะโอ้ เอามา
พอจะได้บอกกิน ฮอดบอลว่า แม่มาก่อนบ่หรือว่าสิให้บวชเลยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งทางพอสร้างเพิ่นปูกระเบื้องก่อนพี่น้องเนาะ เออ เออสบายดีเด้อพอสร้างเด้อ
สวัสดี
โดย อันนี้ มารอบนี้ปูกระเบื้องเนาะ
แม่น
ทาส่งทาสีเรียบร้อยเด้อเนาะ
แม่น
ทาสีนี่ยังแต่เก็บพื้นแน่เนาะเพื่อปูกระเบื้องแล้วเนาะ
แม่น ยังแต่งานเก็บนั่นแหละ
ຫ້ອງນີ້ແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ຍັງເນາະ.
ຍັງ ກຳລັງເລີ່ມນະ.
ຍັງທັນຫາທີ່ເລີ່ມຕົວຫ້ອງນີ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ເລີ່ມຫ້ອງນີ້ແລ້ວນະ. ມາດູເບິດກະໂຫຼ ເບິດປູນຄືຊິແລ້ວ.
ປູ ໃຫ້ປູມື້ນີ້ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຄືນນີ້ໄດ້ສົກແກັດ ຕອນແລງປູມັນ.
ບຸກເບີກດີເນາະ ເຮັດກາງຄືນເລີຍ.
ຕອນແລງເນາະ ຄືຊິປູເບິດແລ້ວກໍພໍດີຕັດກະໂຫຼເກັບງານ.
ຍິນສຽງປູນເຄັດແຂ້ວເດ້. ຫ້ອງໜຶ່ງປະມານຈັກແກັດພໍ່?
ຊອກທີສາມນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ຊອກທີສາມຊິຈົບ.
ເພາະມັນແຜ່ນ 40 ເຊັນເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ 40.
ແຜ່ນແບບ 20 ເຊັນນີ້ ຊຸມື້ນີ້ຢາກເຊົານິຍົມໃຊ້ແລ້ວເນາະ.
ເອີ ນ້ອຍໂພດ ແລ້ວ
ນັ້ນແລ້ວບໍ່?
ລາຄາຈຳກັດ.
ເອີ ລຸ້ນຕະກີ້ມີແຕ່ລຸ້ນ 20 ເຊັນເນາະ.
25 ເຊັນ 20 ເຊັນ. ຫຼາຍມີແຕ່ 25 20 ເຊັນ.
ຊຸມື້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຢາກເຫັນນະພີ່ນ້ອງ ສ່ວນໃຫຍ່ມີແຕ່ 40 80 ເນາະ.
ເອີ 40 60 80 ເຫັນ.
เออ เนี่ย
สบายดี
โดย ปูกะโลเนาะ มื้อนี้น้องไป กินข้าวกินน้ำหรือว่าลูกมื้อนี้
ยังไม่ได้กิน
มันถ้าได้กิน
เลย
อืม ได้ยังกินล่ะ
ปิ้งไก่บริซื้อมา
ฮะ
ปิ้งไก่บริซื้อมา
เกาหลี อ๋อ พอดีมาแต่เช้าเห็นบ่
เลย
จะแก๊สกระเบื้องนี่
เอาหมู
ฮะ
เอาหมูไอ้กับแกะเลย
เออ ไผซื้อมา
นี่
เอานิ้ว
โอ้ยอย่าไปลุย
ฮะ เอ้า
โอ้บดเลยเลย
ยังเหยียบบ่ทันได้
เอาคุณย่องมึงชิแล้วหรอว่าเขามากันได้เนาะ
อืม
อันไม้ห้องเจ้านี่น้ำชีวิตไว้อยู่พวกน้อยไป น้ำมาชุ่มๆไว้
เอ๊ะมันทันได้แข็งเนาะ
ยังทันจับตัว
ทางฉางมัน
อืม ทางข้างมันแต่คืนนี่น่ะสิได้อยู่แต่มื้อเช้านี่ยังอยู่เนาะ
เออคือแซมนี่เป็นยังไงอยู่
อืม
ประมาณ
วันนี้
ซองแก๊สนี่นะพูดแล้วบ่ายๆรอบบ่ายมาได้อยู่ตักใส่ ตักสลบใส่ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจ
<laughs>
เพราะว่าเขาเห็ดแล้วเนี่ย
มันสิแก้มันแก้ยากเนาะ งานแก้นี่ยากกว่างานนั่นอีกเด้
โอ้แก้ไปยันกะโลแตกไป
อืม
ประเทศแล่นล่องแกะครับ ล่องห่างหลายครับกั้นเกียร์มันบ่งาม
เออ ห่างหลายกัน เวลาใช้น้ำยาแล้วก็เห็นแต่น้ำยาเนาะ จ้างเพิ่นจ้างแก๊สเป็นแก๊สบ่หรือว่ารับเหมาเป็นได
เป็นแก๊สนั่นแหละตัว
เออแก๊สเท่าไหร่น่ะ
เก่าแก๊สละ100อันนี้เอาน้ำเพิ่นแก๊ส50
อ๋อ
ว่า ว่า มีสุกบ่กระเจรถเด้
จะรถงั้น
รู้จัก
บ่ไปเลยของรถของเพิ่นเอาไปมันเพ
แล้วเวลาสิไปอะนะ
บ่ได้จับของเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้เอาไปบอกเราบอกครับบ่ให้เราไป
ยังรถจักรบ่
เออยืมรถเขาเจ้ามา มันเพบ่มีเงินใส่
ฮะ บางเทื่อเป็นนั่นเป็นนี่มายากเนาะ
โอ้ยเนี่ย
เป็นกับเฮาเป็นกับเฮาเฮาเป็นคนยืมมาใครอยู่เนาะ
เสียเวลาอีก แม่น
บางเทื่อเป็นคนต่อมืออีกแหล้ว
แบบยืมปืนหมู่ไปยิงแหละสุดท้ายมาก็เป็นมาเนี่ย
เออ อืม
โทษเจ้าของผู้ที่เสียเวลาตัวเอง
อืม
เจ้าของเฮาเองใครอยู่
แม่น
บ่เฒ่าเพิ่นก็กินค่อยสิซื้อแล้วขัดใจบ่ได้แล้วเพิ่นจะเอามาให้
<laughs>
ขี่มาเวียงนี่แหละข้อยก็สบายดอก
อ๋อเอาบ่นอนพี่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
มื้ออื่น นอนเอามาประจำไว้ว่า
โอ้
มื้ออื่นก็สิเอาเมื่อส่งเพิ่นเผื่อมันบ่มีเวียกหลายก็มื้อแลงมาป้าไว้ให้เพิ่นคือเก่า
อ๋อ
อยู่บ่ม่วนในโตเฮาก็ส่งเพิ่น
โดยโดย
มา เฮาบ่มีรถยืมเพิ่นเฮาก็เอาไปหันไปนี่เป็นมาก็เพิ่นยากอีกของเพิ่น
แม่นอยู่ เห็นมาเพิ่นว่าหยังก็ถือเบิดเนาะ
โอ้ครบเบิดเลย
<laughs> ยิ่งแบบว่า เขายืมมาแหละให้คนอื่นยืมต่อไปแล้ว
แม่
พอเป็นอย่างว่าเขายังนัก
เอารถข่อยก็ตัวก่อนก็ขี่ได้อยู่พอไปพอมาอยู่
อืม
ตัวเจ็ดมา เพิ่นนี่แหละในเฮือนนี่แหละใครอยู่เป็นลูกเป็นเต้าเนาะว่าของเฮาเองเด้มาแล้วก็ขี่ไปแล้วก็จับ
เออ
มันเพเลยแล้วบ่ได้ขี่เข้ากับมือนี่มีแฟงบ่มีเงินเลยก็ยาก
เออ อืม
หาเงินซื้อใหม่ก็บ่ได้
<laughs> ราคามันก็มันหน่อยๆเนาะ
โอ้ ย
ว่าอย่างหนึ่งกับ6-7 หมื่น อย่างถือๆเนี่ยก็20,000ปลาย
นี่แหละ
เออ20,000ปลายก็
โอ้ยก็จึงหาเงินหมื่น ก็สิเว้าเชียง ลุงหมดเอ้ย
<laughs>
7-8 พันพันหนึ่งติดกระเป๋าก็ยังบ่จะได้เถื่อได้มาแล้วใช้หันใช้นี่เบิด
เออ
นี่ก็ยังโฮมไว้นำเบาดีนะฮะยังจักสิได้อีซัง
อืม
มันหลายแนวจักไฟจักผู้ซังจักโต
ว่า นะเอามานอกก่อนพี่น้อง โอ้ ยังมาตากแดดบ่เนี่ย เพิงไว้มันแดดเนาะ มันเหาะ มันอับ <laughs> ว่า
กำลังนอนหลีกธรรมชาติ
เธอ นอนพิงแดดเนาะ อากาศหนาวๆ สิคือได้เหมาะเจาะเลยเนาะ <laughs> บ่ได้ปูกระเบื้องบ่ ปูเป็น
บ่ บ่เป็น
ลองเบิ่งดู
ปูบ่เป็น
<laughs> เอาใหญ่มาสิได้เป็นช่างนะ หาจ้ะ เอาขนมกินนะ
ขอบ
โดย โดย
ดีแต่ว่า ขอบใจ
เป็นแต่นอน
ฮะ
เป็นแต่นอน
เป็นแต่นอน
หนาว
หนาว
นอนกระแดด
นอนพิงแดดเนาะ น้องเอ้ย หนาวเด้ ยามมื้อคืนมา
บ่ อยู่หรือวะ
ฮะ
บ่อยู่
จักแหละ เฮากับหาสิมานี่
อ้าว กี้นี่เห็นรถบ่แนวใด
แม่นบ่
โดย
จักแหละ เฮาสิมาฮอดนี่
เอ็มบีก็มาเมื่อกี้
มาเมื่อกี้นี่บ่
เลย เอาไปใส่มาฮอดก่อนหมู่เลย
บ่
เลย
มีไผแน่เข้ามามื้อนี้
นี่มีบ่แก้ว บ่แก้วมาเช้าบ่แม่
บ่
เลย
เพิ่นติดกระเบื้องมื้อใดนี่
มื้อวานนี้กับมื้อนี้
ติดสองมื้อนี้
เลย
นอนดิ้นคุยกับผู้สาวบ่ ฮะ
บ่
<laughs> เดี๋ยวนอนคุยกับผู้สาว เฮือนเจ้าขึ้นได้เรียบร้อยเนาะ
เลย
นอนอยู่ได้ นอนฝันดีบ่ ขึ้นเฮือนใหม่
ดีอยู่
ได้เด็กเด็ดอยู่บ่
บ่
ฮะ บ่ได้ติ
บ่
นึกว่าฝันเด็กเด็ดนี่ ได้เด็กเด็ดก็บอกลุงหนวดเด้อ แชทบอกลุงหนวดเด้อ คำว่าเด็กเด็ดแบบนี้เด้อ
บ่ฮู้ บ่เพจเจ้าเด้
ฮะ
บ่เพจเจ้า
เอ้า บ่แม่นตัวว่าจะขอเป็นเพื่อนเฮานะ
ไม่ใช่
ไผซะ
ไม่ใช่ เบิ่งดู
ไผ มีสายฟ้าบ่ หรือว่า
บุญทวีจ้ะ
บุญทวีบ่ บุญทวีซะเนาะ นี่คนละหน่วยบ่ คนละเครื่องเนาะ
คนละเครื่องเนาะ
โอ้ มีแต่ผู้สาวเลยเนาะ <laughs> บ่ได้เข้าโรงเรียนติ
บ่
เป็นไง บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่ ซุมื้อนี้นะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ มันจะมี แล้วก็ นอน
หนาวที่มือนี่
นอนปูกระเบื้องงามจังหน่อยก็ใกล้แล้วแหละ อีกบ่เฮิงนุพอสร้างกับปูแล้วแหละ ก็แสดงความยินดีกับน้องเพิ่นน้องพี่น้องเนาะ ได้ขึ้นเฮือนใหม่แต่เฮือนงามเป็นที่เรียบร้อย
เพชรไทย
ฮะ
ที่ว่าเพชรไทยจน
ใช่ เบิ่งค่ะ
เขาก็บอก
เพชรลุงเฮิม
แม่น
แม่น
บ่แม่น
ลุงเฮิม มันอ้วนนั่นนะ
อะไร
ลุงเฮิมได้นะ
เออแม่นอะไร ไม่ใช่เพชรตัวนี้
เดี๋ยว ลุงหนวดไปเบิ่งทั้งพอสร้างลุงหนวดก็จะขอจบคลิปเลยละบัดเนาะให้ทั้งลำลาทั้งพี่ได้ดูเลย สวัสดีเด้อ โดยเบิ่งพอสร้างลุงหนวดก็จะขอจบคลิปเลยพี่น้องเอ้ย
ไปใช้อีกบ่เนี่ย
ฮะ ครับ จักสิไปจังใดแล้วไปจังใดกับ เพิ่นฉลองปีใหม่เบิดละปีนี้
ต้มไก่ปะ
ต้มไก่ มีเบียร์บ่ โอ้ย <laughs> น้องบุญทวีชวนต้มไก่พี่น้อง <laughs> ลาปากแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้องสายฟ้าเนาะขออภัยน้องพี่น้องเอ้ย น้องสายฟ้าชวนต้มไก่พอสร้างเลยมื้อนี้ น้องสายฟ้าชวนต้มไก่เลยมื้อนี้
โอ้มีอยู่บ่ไก่
ถึงว่านะเราชวนต้มไก่เพิ่นน่ะ
ยันบ่มีไก่นะ มือเพื่อนเขาก็
<laughs>
ไปน้องคนมากก็จะอิ่มบ่อิ่ม
บ่
ชื่อไก่มาแต่ตลาดกะ เพิ่นบ่มีไก่เพิ่นมีก็เอาไก่นี่แล้ว
โดย ซื้อไก่มาตลาดเด้
ตอนนี้แล้วเฮ็ดนะ
พอดี หนวดก็บ่ได้ มาเนาะพี่น้องเนาะเพราะมัน
แม่นโอ้ยบ่ติแหละเวียกไผเวียกมัน
แม่น
คือบ่ทางหาเวลาพักผ่อนก็บ่ได้มีเด้ พักผ่อนไปกินข้าวนั่นนี่แล้วไป เมื่อมีเวียกมีงานก็ปะแล้วเลยเนาะคันบ่ถูกเมื่อลีโลกัน
อืม
ตีนเนาะ
อ้าว มากับไผลูก
ฮะ
มากับไผ
มากับประตูน
ไปดีเด้อเลย
โดยจึงบ่พัดไซเนาะ
โอ้บ่เห็นแต่โดนเติบเนาะ
ฮะว้าเห็นโดนเลยมื้อนั้นมื้อเห็นบ่จัดนั่น
เอากระโดนเติบเลยเด้
เฮ้ยยังบ่ฮอดทิศอยู่ บ่กี่มื้อ
ฮักลงมาแต่พลานบ่
แม่น ดีมัน
มากับไผ
ประตูน
ทานป้องสองคน
แม่นสองคน
สิลงเมื่อบ้านบ่
จักสิไปจังใดแล้วถ้าเบิ่งก่อนจักสิไปจังใดต่อวะ
ฮะ
จัก เจิดไปเรื่อยๆแล้วถามคำ
สามคำบ่กูแล้วไปบ่
ฮะ
เคสใหม่
เชื่อใด
เอาเคสเอาไอ้นี่เขาไปถ่ายเด้
โอ้
เคสนั้นซองพี่น้องอันตัวเฮือนซีซีได้เบิ่งอยู่แล้วว่าคลิป
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นแหละ
ว่านั่นแหละถามทางประตูน ไป สิไปจังใดเนี่ยพอไปจังใดกับ พระเจ้าซุ่มแซวกินเหล้ากินเบียร์มีแต่เสียงตู้เสียงเพลง
โอ้ยทางมันบ่มีแล้วนะ
มันก็เลย
มันมี
คือเปรี้ยวๆแบบนี้
สิมีแต่อัน
แม่น
ปลาซ่าหั่นแหละ
บ่
เต็มไปด้วยปลาซ่าทางหน้าทางเหนือกับปลาซ่าทางใต้กับปลาซ่าว่า
โอ้
สามปลาซ่า
ปลาตัว
อ้อมเพื่อนน้องเพิ่น
ภาษาใครกูเสียงตู้เสียงตู้เขาถ่ายคลิปนี่มันยาก
แม่นอยู่
มันเสียง
เดี๋ยวท่านว่างเข้าไปทำกันน้องเบิ้ง
โดย มาแต่เช้าพุ่นเนาะ
เอาฮะ
แม่น
มาก็ฮอด10 โมงนี้ไล่หลังกันมา หาก็ได้งานเดียว
บ่ ไกลเลยน้องใกล้สิแล้วล่ะ ใกล้สิแล้วตัวแผ่นใหญ่ เก็บออก เก็บออก ผู้เดียวเรากันเนาะ พี่น้องกัน รับเหมาเฮือนทั้งหลัง
ไปนี่แล้วเฮาก็ดีสมช่าง สมช่างไปเฮ็ดเฮือนตัวเอง
โอ้
มีทุนมีฮอนอยู่ไป
มาพอได้
แม่น
เก็บกำพอได้ซื้ออุปกรณ์เนาะ
นี่หลังกล้องแล้วบ่
พอแล้ว จะจบคลิปแล้วแหละจะกลับแล้วแหละ
มีพาข้างอีกได้นี่ก็ดี
ฮะ
มีพาข้างอีกนี่ก็ดี
ผ้าข้างคือจะแผ่นนี่
แผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่ง
งบหัวหน้าลีเพิ่นเบาลีเพิ่น เพิ่นว่ามีพาข้างบ่แผ่นหนึ่ง
โดย
ตัดกะโหลกก่อน
ลุงหนวดจะขอจบคลิปปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อให้ทางพ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ บาดนี้กวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่นะ เขาใช้ก็น้องสายฟ้าไปปิ้งไก่ต้มไก่อยู่ <laughs> ร้อย นอนเฮือนใหม่ได้จักคืนนะ
ດົນເຕີບແລ້ວ.
ฮอดบ่ทิศทันฮอดแล้ววะ
ຍັງ.
ยังเนาะ ฝันดีฝันหยังอยู่บ่
ບໍ່.
บุญทวีก็ว่า บุญอันสายฟ้าก็ว่าบ่ฝัน บ่ได้ฝันหยังเลยเนาะ
บ่.
นอนหลับเซ็ตกระจุด <laughs> อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ฉันว่าเป็นตำรวจขอจบคลิปเด้อ ให้ทางน้องบุญใช้บุญทวีเพิ่นเนาะ อำลาทางพี่น้อง FC เด้อ วันนี้ได้ดูเด้อ
สบายดี
โดย โดยเนาะ กลับมาถ่ายทำอัปเดตเนาะพี่น้อง ให้ทางพี่น้อง FC ได้เบิ่งเฮือนซานน้องเพิ่นเนาะ หลังจากที่ขึ้นเฮือนแล้วก็ปูกะโลต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่วยก็จะขอจบคลิปเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจกับทางหนวดเนาะ ช่วงนี้กะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อใกล้มื้อปีใหม่ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดินทางก็มาระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเนาะ สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ สิไปไสมาไสก็ระมัดระวังเนาะ สิอุบัติเหตุซุมื้อนี้ก็เกิดขึ้นได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่อยู่ดีมีแฮงเด้อ สบายดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี